โอ้โหดาวแบบนี้โดนย่างเทนด้วยครับ แบบนี้ต้องจัดตัวนี้ครับ บอนนี่โรม <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยสามารถชนะอีน่าได้นะครับชนะเทนได้นะครับล็อกขาอิลูเมียล็อกขาทอนทำได้หมดเลยนะเกมนี้นี่ถือว่าหยิบบอนนี่มาคือคุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมได้เจอเซตบอนนี่ชุดเดียวแตกด้วยนะครับโคตรแรงเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาดูในเกมนี้กันนะครับบอกเลยว่าโคตรมันนะครับเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับเกมแล้วครับก็สวัสดีกันอีกครั้งครับผมปอคุณป่าครับในวันนี้เราก็โดนแย่งเทนนะครับซึ่งในตอนนี้ก็เก็บเม็ดกันอยู่นะซึ่งบอนนี่เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะชนะเทนเอามากเลยนะ คือเทนเนี่ยพอโดนบอนนี่ล็อกนะครับเรียกได้ว่าโดนประเคน skill ใส่รัวๆ นะ
I do not leave any of my friends behind.
คือเทน อ่ะไม่เสีย passive ก็ต้องเสีย ulti นะครับเพื่อใช้ในการแก้ล็อกบอนนี่นะ คือตอนเทนมันโดนบอนนี่ล็อกเนี่ย มันจะโดนประเคน skill ใส่ครับและก็ ถ้าหากเทนอยู่เฉยเนี่ย passive เสียอยู่แล้ว ถ้าไม่อยากให้เสีย passive นะครับเทนก็ต้องกด ulti มาแก้นะเพื่อที่จะลด damage ลงนะครับประมาณนี้นะ เพราะว่า passive ของเทนค่อนข้างสำคัญกว่า ulti นะครับเพราะ ulti มันก็ค่อนข้าง cooldown ไว้อยู่นะ และส่วนที่ draft ที่ใช้เล่นเนี่ยก็เป็น draft ที่ damage แรงๆหน่อยนะครับอย่างเช่นอ้อยลิงอะไรวานี้นะครับหรือไม่ก็มีแพนด้าด้วยก็ดีนะ เพราะบอนนี่มันจะล็อกให้
I always take my friends with me,
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เพื่อนมาเค skill แรงๆใส่แค่
and this time is no exception.
นั้นเอง แล้วบอนนี่ roam หลังมันเป็น roam ประเภทโจมตีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องเดินเกมเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวลงไปเติมทางเลนล่างนิดนึงครับ โอ้โหและเทนครับลงไปเลนล่างครับ 2-1 ตรงนี้ครับ ทันไหมเนี่ยโหเรียบร้อยครับลิงโดนไปแล้ว
My toys may but they are products of
ซาต้าไม่มาครับ
cutting-edge technology.
โหแล้ว creep 3ตัวครับตรงนี้
An ally has been defeated.
ซาต้ารับ creep หน่อยครับ ใจสีไป
Has been defeated.
แล้วก็ทาง carry ครับไป trade แรกกับทอได้ครับเยี่ยมเลย เดี๋ยวกลับเพิ่มตรงกลางครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับซาต้า4ละ
I hate those who
ตอนนี้ซาต้าก็4ดาวนะ ครับ
prey on the weak.
เตรียมตัวหาเรื่องบวกเลย ปิงบอกเพื่อนครับให้เราโจมตีครับ ตาครับจังหวะนี้ครับแล้วล็อกอิลูเมียมาตรงนี้ครับปล่อยเข้าไปต่อครับซาต้าบินเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับได้2ครับตรงนี้ แม่ต้นเกมซาต้านี่แรงจัดเลยนะครับเดี๋ยวต้องใช้ประโยชน์จากซาต้าเยอะหน่อยนะ แล้วก็ข้างบนครับมีทางทอนครับเดี๋ยวมังกรกัน
I do not leave any of my friends behind.
แล้วก็รองเท้าที่แนะนำของบอนนี่ครับคือเป็นรองเท้าวิ่งไวนะครับดีมากๆเลย จะได้เติมไฟค่อนข้างไวนะครับแล้วก็หาจังหวะในการเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เดก้ากด ulti ครับเอ๊ะตรงนี้ไม่เห็นทอนนะ เห็นขานิดนึงครับ <laughs> อยู่นอกวงเลย เจอเทนนี่ก็ประเคสอยู่ใส่เลยนะครับโอ้แล้วนี่เทนเขาเป็นงานอยู่ครับเนี่ยเขากด ulti สวยนะ ตาตาบินเข้าไปครับโอ้โหห้าแตกตึงๆครับเรียบร้อยครับ ล็อกไปอีกรอบครับโหช็อตนี้ได้ว่าได้ kill ครับ โอ้โหและทอนครับนิดเดียวเอง โดน stun รัวๆเลยนะครับ แล้วอ้อยนี่ตามไปเก็บงานแล้วนะครับเห็นทอนด้วยนะ ฟาวด้วยครับอ้อย โอ้สวิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับสวยงามครับตรงนี้ เดี๋ยวรีเลื่อนก่อนครับเกมนี้ก็คือซับล้างอะไรนะ เล่นบอนนี่จะต้องโซนด้วย damage นะครับจะต้องเคลียร์ creep ให้ได้ด้วยนะ พยายามที่ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep นะครับ โหยีน่าครับมาลึกเหลือเกินครับเดินอ้อมเลย วิ่งได้เลยครับตรงนี้ เจอแวบๆครับ แล้ววิ่งใส่ครับตรงนี้ครับ flicker ไปครับแล้วล็อกมาตรงนี้ครับอ้อยเข้าต่อครับโอ้โหแต่ยีน่ายังรอดไปได้ครับแต่ก็เสีย flicker ไปครับ เกมนี้ต้องวิ่งช่วยทั้งสองเลนเลยนะครับไม่งั้นนี่ดิงโดนยีน่ากดยับเลยนะ เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับอ๋อไปโดน skill ของยีน่าครับกับซีซีอยู่ แล้วซาต้าครับโอ้โหโดนคาร์ดครับ เรียบร้อยครับเจอเทนกับแพนด้าปิดไว้ครับตอนนี้ทางเลนบนโดนถมครับ วิ่ง4 คูณ 100นะครับตรงนี้ เอาเลนล่างไม่ได้ครับกลายว่าเลนบนโดนเปิดเลยครับ
An enemy has been defeated. I do not leave any of my friends behind.
โอเคครับยังรอดไม่ได้ ครับช็อตนี้นี่อ้อยคัดสวยนะไม่งั้นนี่ซีก้านี่ลำบากแล้วนะ เทนนี่เขาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยนะครับ
Going anywhere.
พอเจอเทนก็มาเค skill ใส่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นอากูนี่มาก่อนนะครับไม่งั้นนี่บอนนี่จะไม่มี damage เลยนะถ้าไม่มีอากูนี่นะครับ เจอแพนด้าตรงนี้ครับ เจอหน้าก็ต่อเลยครับ
Faster!
กด 2-1 ยัดไปเลยนะครับ แล้วซาต้าเข้าเหมือนจะได้ต่อครับเดี๋ยวรอรับนิดนึงเจอเทตรงนี้ครับกดล็อกเข้าไปครับโอ้โหอยู่ชะงักเลยครับเรียบร้อยครับตรงนี้ กลายเป็นเทที่สวยเลยครับตรงนี้ เวลาเล่นโซโล่นะครับพยายามเดาๆนะครับว่าเพื่อนจะทำอะไรนะ มัน จะ
My toys might look shabby,
เรียกว่าไงเนี่ยมันจะมีลักษณะท่าทางของเขาอยู่นะครับว่าเขา
but they're technology.
กำลังจะทำอะไรต้องการอะไรนะครับต้องเล่นบ่อยครับแล้วเราจะเข้าใจนะครับโดยที่มันต้องสื่อสารกันเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปทางเลนบนนิดนึงครับทอนหายไปครับทอนนี้เลือดเต็มนะ
I
เจอทอนตรงนี้ครับจัดเลยโอ้ครึ่งหลอดเลยครับเนี่ย แรงเอาเรื่องอยู่นะครับนี่ขนาดเป็นโลไหมเนี่ย โอ้โหแล้วทอนั้นตีครับ ซาตาบินต่อครับผมมุมตรงนี้ผมไม่ดีเท่าไหร่ฮะ กดล้างช่วยเอาไว้ครับแล้วแพนด้ามาต่อครับล็อกเอาไว้ครับ
Faster! Faster!
เซฟได้ครับตรง นี้
They need me!
แพนด้านี่คงอยู่หน้าดูนะครับจะโดดเข้ามาในกลายว่าโดนล็อกแบบง่ายๆนะ ซาตานี่ขยันบินเหลือเกินนะครับ <laughs> เอะอาจจะบินอย่างเดียวนะ
Ultimate is not ready.
แล้วข้างบนครับแม่สงหอนใจแปลกๆฮะผมว่ามันแม่งๆอ่ะทางมันโล่งไปหน่อยผมเช็คก่อน ไม่มีครับ
Life is great now.
คิดมากไปมั้ง
But I miss the days when I used to
เอาแล้วทอดโอ้โห
roam the city.
ขอสวนหน่อยกันครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับแลกกันไปครับโอ้
You have defeated an enemy.
คือทางมันโล่งมากเลยแล้วก็ทีมเขาหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเลยค่อนข้างเป็นห่วงซิลิก้านิดหน่อยแล้วก็มีจริงๆด้วยนะ ตอนนี้ซาต้าบอกว่าให้ตัดเลือดให้หน่อยนะครับแล้วก็จัดไปครับได้เลย เพราะซาต้าเขาจะได้ไม่ต้องวนเรื่องการออกตัดเลือดนะครับให้ขึ้นดำไปเต็มๆเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีของ support ที่ออกเวทนะครับ มาครับเกิดแล้วครับลุยกันต่อ
Minaho Nakakaren Ibabanin!
ตอนนี้ผ่านไป6ทีแล้วนะครับสกอร์นี่ถือว่าดูเดียวเรื่องเลยนะ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วง late game เนี่ยซาต้าเขาจะเล่นค่อนข้างยากนะ เพราะว่าทีมเขาออกทอยได้หลายตัวเลยนะครับ
Gotcha!
แพนด้านี่โดนล็อกเล่นต่อไม่ได้เลยเดี๋ยว เล่นเอา combo เขาเสียเลยนะแต่ก็พยายามอย่าเดินแหลมเกินไปนะครับถ้าเดินแหลมเกินไปจนเขาโถมมันหลายตัวเนี่ยก็กันลำบากนะ
Ready?
แล้วแพนด้าเข้ามาเติมครับไปเข้าทางซิลิก้าครับ โอ้อยู่นอกระยะป้อมด้วยมีแช่แข็งนะครับกดล็อกรัวๆครับโอ้โหแต่ว่าไม่ทันครับ แพนด้านี่โดดไปถึงหน้าซิลิก้าก่อนนะแล้วทำไม flicker ซิลิก้ามันดูสั้นๆแปลกๆผมคิดเองว่าเนี่ยมันดูสั้นมากเลยนะ ช็อตตะกี้ก็โอเคอยู่นะครับ2แรก1ได้ยีน่ากับแพนด้าเลยครับเสียทางซิลิก้าไป เดี๋ยวเข้าตรงกลางนึงครับตรงกลาง3คนครับ เล่นบอลนี่ช่วงต้นเกมพยายามเล่น fight เล็กนะครับ เน้นเอา2รุม1อะไรมานี้นะจะทำให้ได้เปรียบในการเล่นนะครับ
We'll overwhelm them with our numbers and spirit.
เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับตรงนี้
<laughs>
คีบเข้ากลางครับ
Bye.
เล่นล่างหน้าเล่นครับ คีบมันลงมาค่อนข้างลึกเลย เจอทอนตรงนี้ครับยีน่าอยู่ข้างบนครับ โหและเทมาดักเอาไว้ครับ เกมนี้มันน่ารำคาญตรงอิลูเมียนี่แหละครับ skill เขาโดนหลายตัวเกิน
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวไปรับนิดนึงครับ แล้วก็ตรงนี้เราได้ป้อม 2ไปนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ซิลิก้านี่ฟาร์มแบบไม่มีใครกวนเลยนะครับ ช่วงต้นเกมกลางเกมก็ให้เขาฟาร์มไปก่อนนะ เดี๋ยวพอสักประมาณ10 นาทีก็เดี๋ยวไปเอา carry ออกมา fight ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาฟาร์มนิดนึง ไปรับ creep ไม่ทันครับ แต่ว่ามีอีก wave นึง
Ta-da! Surprise!
แล้วตรงนี้เลือดเหลือน้อยครับ แต่ว่าแพ็คคิวตรงกลางขึ้นครับก็เดี๋ยวไปเอาแพ็คคิวแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับบ้านนะครับ ยีน่านี้ครับ flicker ไปครับแล้วล็อกมาให้ครับโอ้โหตามีตึงๆครับเรียบร้อยครับ
Been defeated.
แม่นี่น่าใช้พลังแฝงรี spell ขึ้นมาเหมือนกันนะครับจะได้ flicker บ่อยๆนะ แต่ก็ถ้าขึ้นปุ๊บก็เสียดาย damage เหมือนกันนะครับเพราะว่า damage จาก Lightning Inferno นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ
Life is great now. But I miss the days when I used to roam the city with my friends.
เจอแพนด้าตรงนี้ครับไงดีครับแพนด้าโอ้ที่ปา skill ไปล็อกทาง dark เฉย
An ally has been defeated.
ซาต้านี่ AR AR บินใส่อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับทางคลิปกลางนิดนึงครับเจอเทตรงนี้ครับ
Faster! Faster!
เทนี่พอโดน skill ล็อกไว้นี่ไถ่ไม่ออกนะ <laughs> ลุยกันต่อครับตรงนี้ครับล็อกทางแพนด้าครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัดเลือดมาแล้วครับ ทางเทนเสีย flicker ครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปครับเราขึ้นเป็นคาถาฟอสขึ้นมานะครับจะทำให้ ulti ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ
Gotcha!
เพราะได้ฟอสเนี่ยเริ่มเก่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเติม mana นึงครับเติมให้เต็มมาเลยครับ ช่วงกลางเกมนี่ทางซาต้าเขา mana พออยู่แล้ว
My toys might look shabby,
ส่วนมากบินไปแล้วก็ตายนะ
but they are products of cutting-edge technology.
เพราะช่วงกลางเกมเนี่ยเราจะไม่ค่อยเอาตัวเช็คได้นะครับเพราะว่าลด cooldown เราค่อนข้างเยอะนะแล้วก็พยายามที่จะ skill หนึ่งเช็คพุ่มอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทางอีกทีมนึงเนี่ย damage เขาเริ่มเยอะแล้วนะเราจะเอาตัวไปเสี่ยงไม่ได้นะครับต้องใช้ skill เช็คอย่างเดียวนะ หลักๆที่ใช้ก็จะเป็น skill 2เป็นหลักนะครับแล้วก็ skill 1เนี่ยก็จะค่อนข้างเอาไว้เปิดพุ่มบ่อยๆแค่นั้นเองนะครับ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
เดี๋ยวรอดักกันนิดนึงครับ สตาร์เข้ามาละ ขอต่อเทนิดนึงครับล่อไว้ครับ
Ready?
เทนี่มากลางดงเลยนะครับโห3-1ประเคน skill ใส่ครับแต่ว่าลูเมียครับ ulti คัดเอาไว้ครับโอ้โหแล้วเซริก้ายิงไม่ออกเลยครับ โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ
An ally has been defeated.
แม่ยังปิดเทไม่ได้ครับอื่นเหลือเกินนะดาลิงเข้ามาจากทางซ้ายครับ
Onslaught.
flicker เข้าไปครับล็อกมานี่ครับเรียบร้อยครับ
That was a glitch in the
โอ้โหและคอยครับไปปิด
Double kill.
ทางอ้อยได้ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมในร่าง37ดาวนะครับก็แต่ละคนนี้เล่นกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางนิดนึงครับ
Faster! Faster! They need me!
โอ้ damage เคลียร์เราแรงเอาเรื่องนะเนี่ย ก็ตามมาตรฐานของ mage ทั่วไปนะครับ skill 2ชุดนะ แต่ถ้าจะให้ไวก็ต้องมี ulti ยัดเข้าไปด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
สตาร์นี่ ulti แบบฟ้าเลยนะครับ
Justice
ลิงบอกว่าเหงาเลยไม่คีครับแสดงว่าตะกี้ไปไล่ใครสักคนครับแล้วคีไม่ออก อีกนิดนึงครับจะได้คาถาฟอยครับ เล็งหางขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทางอ้อยครับไปเข้าทางยีน่าครับ
Overwhelm them with our numbers and
โอ้โหและเทงเข้ามาตรงนี้ครับ ยังมีล้างครับรอดออกมาได้ครับเซอร์ไพรส์เลยเนี่ยเช็คพุ่มนู้นโดนพุ่มนี้ เดี๋ยววาร์ปเลยครับ นี่ถ้าเป็น mage ที่ตายแล้วเนี่ยไม่มีล้าง <laughs> แต่ว่าพอเล่นเป็น roam มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับทำให้ตัวของบอนนี่เนี่ยเวลาโดนดักอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้นะ
Holy Dragon has been defeated.
หลักๆที่เด่นๆเลยครับก็ความสามารถในการเติมไฟนะครับเซตนี้
Is implemented by those with
เจอเทตรงนี้ครับโหจ่าย skill กันรัวๆครับโหเรียบร้อยครับเทนโดนล็อกเข้าไปครับโดนประเคน skill ใส่ทุก skill ครับไม่รอดครับ ผมเล่นเทนผมเจอบอนนี่ผมโคตรเกลียดเลย
Get them!
<laughs> โดนบอนนี่ล็อกไปทีโอ้โหไม่ passive เสียหรือไม่ก็ต้องเสียล้างไม่ก็เสีย ulti นะครับ
A new toy!
เรียกได้ว่าเล่นเทนก็ห้ามแหลมไหมเนี่ยปกตินี่เทนอื่นมากนะเจอบอนนี่เข้าไปนี่กลายเป็นว่าต้องเล่น safe safe และตอนนี้มี flick ก็เล่นล่อๆหน่อยนะครับ เข้ามาช่องแคบแบบนี้บอกเลยครับซิลิก้าตีง่ายจัด และยีน่าครับโอ้มาแบบนี้ เรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
ยีน่านี่รับ damage ลำบากมากเลยนะครับเพราะว่าซิลิก้าตอนนี้ damage แรงแล้ว แต่ตอนนี้ลิงดักพุ่มซ้ายครับ และเทนเข้ามากันป้อมเอาไว้ครับเอาแล้วซิก้าไปล่อครับ โอ้โห ลำบากเลยครับงี้เรียบร้อยครับ ลิงโวยแน่ช็อตนี้ ลิงบอกล่อมาทำไม <laughs> นี่ไปล่อทางเทนเท stun เข้าไปนี่คือเรียบร้อยเลยครับและช่องเนี่ยแคบนิดเดียวนะ ฝากครับรีเลือดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับอีก20กว่าวิครับ carry กับ offlane จะเกิดครับ ขาดกันคนละนิดคนละหน่อยครับ ตอนนี้ทีมเขาแพ้ตรงกลางครับ โอ้เจอแพนด้าตรงนี้ครับ
Oh, the bunny is angry!
โอ้โหนี่เทเราจริง เรามากันเพียบเลยครับโหเรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้ผมแหลมไปหน่อย ตาตาบินต่อครับโอ้โหนิดเดียวนี่ครับบินขึ้นนี่สวยเลยเนี่ยได้สวนเลยนะครับ
Double kill.
แต่ก็ช็อตนี้ครับทำให้ทางอ้อยครับได้ double kill ไปครับแลก carry mage ไปครับส่วนเราแลก mage กับ roam นะครับ
Mina
ในการเล่น rank สูงนะครับจะเห็นได้เลยว่าจุดเด่นสำคัญเลยนะครับของคน rank สูงเนี่ยคือเติมกันไวมากนะครับเรียกได้ว่าตรงไหนมี fight ปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าไปเติมเลยนะแต่ว่าถ้าหากเราไปเล่นใน rank ที่ไม่สูงเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าการเติมเกมจะช้ามากเลย ก็อาจจะมีคนหัวเสียวบ่อยๆนะครับเอ้ยทำไมไม่เติมอะไรมานี้นะน่าจะเคยกันบ้างนะครับ
I got this.
เดี๋ยวช่วงนี้ก็พยายาม skill check พุ่มไปนะครับเจอยีน่าตรงนี้ ครับ
That was a glitch in the system.
และซาต้าเข้ามาเติมครับต่อจังหวะอยู่ครับแล้วเข้ามาเหยียบแถบครับล็อกเมานี่ครับซาต้าบินต่อครับ โอ้โหและดูทางยีน่าครับเดินแทบไม่ออกเลยครับ พอเรามีฟอร์ตี้ปุ๊บเนี่ย ulti ของทางบอนนี่นี่คือน่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะได้เปรียบครับ
Yeah.
แต่ว่าทางคอยครับต่อทางซิลิก้าไว้ได้ครับ
Hold them off. I'll take the towers.
โอ้และตรงกลางโล่งครับซาต้านี่เข้าไปบินเลยครับ โอ้โหแล้วปิด kill ไปได้ครับได้ double kill ครับตรงนี้ แล้วเป็นจังหวะจบเกมแล้วครับ ลิงกำลังเข้ามาเติมครับเปิดไฟนะครับตรงนี้ สาวพันดาครับโอ้โหโดดสวยจัดครับแล้วไอ้เขามาเติมครับเอ้าแล้วทำไมลิงมาช้าจัง โอ้ลิงมาต่อพีบโอ้โหเรียบร้อยเลยผม ก็ว่าทำไมมาไม่ถึงสักที แต่ก็ตอนนี้อ้อยไปเอาป้อมกลางครับแต่ก็ทำได้นิดนึงครับแล้วก็ทีมเขานี่มาพร้อมกับเลือดเต็มครับ อ้อยทำได้แค่ดันครับ ดังน่าจะไม่ทันนะเพราะว่าเลือดทีมเขาเต็มนะครับแล้วก็เกิดมา3คนด้วย ทีมเราเลือดน้อยด้วยนะครับ <laughs> ซาตาบอกว่าจริงด้วยครับตะกี้เสียดายครับลิงยืนพิมพ์นิดเดียวเอง แต่บรรยากาศทีมก็ดีอยู่นะครับไม่ว่ากันเดี๋ยวเอาใหม่ได้ครับแต่ก็น่าจะเสียดายไปนะ อีก5วิครับมันจะเกิดครับ แล้วก็ทางทีมเขาได้ทาง Dark Slayer ไปครับ
Minaho Nakaparan Ibabarin.
ตอนนี้เกิดแล้วครับ <laughs> ลิงบอกว่าคิดว่าชนะแล้ว <laughs> ชนะอะไรเพื่อน ก็ตอนนี้เดี๋ยวมาดูเกมรับของบอนนี่กันบ้างนะครับในการเคลียร์ Dark Slayer ครับและทางเทนมาตรงนี้ครับโอ้และถ่ายทางซาต้าไปครับ ยังรอดไม่ได้ครับ นี่เทนถ่ายซาต้าพี่ซาต้าครึ่งหลอดเลยนะ ตอนนี้ต่างคนต่างทำ wave ครับแล้วก็แพนด้ายังไม่ปล่อยทาง Dark Slayer ครับ
Look shabby, but they are products of
skill check ไปก่อนครับตอนนี้ประคองไปก่อน
cutting-edge technology.
เดี๋ยวรอรับได้ครับ
The enemy Infinite Slayer is pushing.
ตอนนี้ item เราก็เต็มทุกช่องแล้วนะครับแล้วก็พอช่วง late game ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว ผมจะขึ้นสมุดเขียวมาแล้วกันนะครับ
Destroyed.
ซิลิก้านี่ตัดสินใจตั้งป้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอรับนะครับถ้าหากเขาเข้ามาเนี่ยเราก็กดล้างให้นะครับหรือว่าถ้าหากมีตัวลงเข้ามาเราก็ล็อกขาให้นะครับ
Great now.
ดามาแล้วครับตรงนี้
Yeah!
วาง skill คัดเอาไว้ครับแล้วแพนด้าเข้ามาครับโหโดนล็อกขาครับเรียบร้อยครับเสียก็เกิดครับ เดี๋ยวรอ skill นิดนึงครับ แล้วกด skill 2เข้าไปครับโอ้แต่ล็อกไม่ติดครับ แล้วลิงเข้าไปล่วงครับโอ้โหแต่ว่าโดนนิเมียครับสวนกลับครับเรียบร้อยเลย โอ้และเทนฟิกไขมาตรงนี้ครับโอ้โหตีเข้าไปครับเรียบร้อยเลยซิลิก้า แต่ก็ยังเคลียร์ดาวไปได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้เหลือแค่จับนะครับซาต้าบินเข้าไปครับแล้วทางอิลูเมียครับกดแช่แข็งครับโอ้โหแต่ก็ไม่รอดครับซาต้านี่จัดเลยครับ จาก fight นี้เนี่ยคือถ้าหากเขาไม่ flicker เข้ามานี่คือแบบว่าเข้าแทบไม่ถึงตัว carry เลยนะครับ คือต้องเสีย flicker ในการเข้าอ่ะ และก็ในส่วนของ ulti ของบอนนี่เนี่ยก็สามารถใช้ลดเลือด Dark ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ จะเรียกได้ว่าในช่วง fight หน้าป้อมเนี่ย ulti ของเราเนี่ยใช้เพื่อเคลียร์ Dark โดยเฉพาะนะ ส่วนซาต้านี่ก็เก็บ ulti ไว้ในการฆ่าคนเป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรารอให้ creep เข้ามาใกล้ๆนะครับ เราจะไม่เคลียร์ตรงกลางนะ ถ้าเคลียร์ตรงกลางเนี่ยมันเสี่ยงเกินไปครับ เพราะแพนด้าเขาอยู่ด้วยนะ และทางอ้อยครับไปบวกทางยีน่าครับ
We'll overwhelm them with our
ตรงนี้เดี๋ยวรอ carry เกิดนิดนึงครับ
spirit.
เคลียร์ไป ตอนนี้เงินขาดนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสมุดเขียวขึ้นมานะครับ damage น่าจะเพิ่มเยอะเอาเรื่องนะ แต่เพิ่มเยอะเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ
Those with power.
ตอนนี้ก็ skill check อย่างเดียวครับ ช่วง late game นี่บอนนี่จะมีประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดย skill ที่สามารถเช็คคุ้มได้นะครับทำให้ทีมมึงเนี่ยจะต้องมี flicker นะ ถ้ามี flicker ปุ๊บเนี่ยจะเล่นยากมากเลยนะครับ
Worry. I got this.
แล้วตรงนี้อิลูเมีย ulti แล้วนะครับ แล้วแพนด้าเข้ามาครับรอรับเลยครับตรงนี้ โอ้ซาต้า skill รอครับเรียบร้อยครับไปทำแพนด้าไปได้ครับ และเทนเข้ามาต่อครับ ตรงนี้ต้องยอมปล่อยซาต้าครับเขาหมด skill แล้ว และ item ที่สุดท้ายครับคือสมุดเขียวครับ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของสมุดเขียวกันครับ ถ้ามีแพนด้านี่ทีมมันจะเล่นง่ายขึ้นนะ เทนก็ยังมี flick ด้วยนะครับ น่าจะใช้เวลาอีกสักระยะเลย เดี๋ยวเช็คคุ้มให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วเจอเทตรงนี้ครับ อีกสวัสดีครับ ดาวจะเกิดครับ ตรงนี้ยีน่าไปดันเลนบนนะครับ เท่ากับว่าเขาจะมีแค่3คนนะ ถ้าหากเราเจอสักตัวเนี่ย เราเปิดไฟได้เลยนะครับ อ๋อ แล้วเจอลูเมียครับ จังหวะนี้ครับเปิดไฟเลย อิลูเมียเสียแช่แข็งครับ แล้วเข้ามาต่อครับเรียบร้อยครับอีกคิวไม่ได้ครับ เป็นจังหวะได้เปรียบเลยครับ บุกกันสุดตัวเลย และแทนไทยยังสวยครับ โหและจ่ายกันทุก skill ครับไปทางเทนไปได้ครับ เหลือทางยีน่าตรงนี้ครับ กดล้างช่วยทางอ้อยนิดนึงครับ ออกจากไฟไปได้ครับ แล้วซีก้าเข้ามาต่อครับ แล้วช็อตนี้ครับยีน่าอย่างสวยเลยเนี่ย แล้วตอนนี้ตีมาแล้วครับโอ้โหแล้วทอนเข้ามาต่อครับกดล็อกขาเข้าไปครับเรียบร้อยครับแลกกันไปครับโอ้โหดาวซิลิก้ายืนอยู่คนเดียวครับโอ้โหยิงสวนเลยครับแต่ยังไม่ก่อเกิดครับแล้วอ้อยเข้ามาต่อครับขาดนิดนึงครับเรียบร้อยครับ โอ้โห เหลือแค่ทางแพนด้าครับตัวสุดท้ายครับ ซาตานนี่ไม่ยอมให้แพนด้ากลับนะครับทางซิลิก้านี่ดันรัวๆเลยครับ โอ้เราไปเจอแพนด้านะครับตรงนี้ โอ้โหแล้วดวลกัน1-1ครับแพนด้าเสียก่อเกิดครับและคิดว่าจะเข้าป้อมครับไม่ทันแล้วครับแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับจบเกมครับเอาเรื่องแก่ใจครับซาต้าสุดยอด โอ้เกมนี้ซาต้านี่บินแบบไม่กลัวนะผมแค่รอ set fight แล้วก็รอรับเขาออกจาก fight นั่นเองนะครับโอ้โห เกิดจัด เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank คอนครับ36ดาวไป37ดาวครับ เกมนี้ MVP ก็เป็นของซาต้าไปครับโอ้โห damage ซาต้านี่วินเข้าไปทีนี่คือแบบว่า วงแตกอะแรงจะจัดเลยนะครับเล่นเอา mage กับ carry เขาเล่นลำบากมากเลยนะ และ damage ของบอนนี่โรมนะครับก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับทำ damage ไปถึง 28% เลยนะครับเป็นรองซาต้าแค่ 1% เองนะครับ และในส่วนของลิงนี่แทบจ่าย damage ไม่ได้เลยนะครับโอ้โห damage 6% เองนะแต่ก็เป็นเกมที่สนุกเรื่องครับเกมนี้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.